สวัสดีครับพี่น้องพบพ้อกับโบโซทางซอยอีสานเจแปนคือเก่าครับผมมื้อนี้สิพามาเบิ่งปลาเขา ญี่ปุ่นนะครับเด้อโอ้งามแฮงครับกันเป๊ะเลยครับ เพียงกันปั๊บเลยครับ งามเฮ็ดดีแฮงครับเนี่ย เขากำลังเขียว ต้องงามมีแตกกว่าดีพร้อมครับเสมอกันเป๊ะเลยพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง โอ้ญี่ปุ่นกำลังสิสอดครับนี่ งามแฮงครับตัวนี้ อันนั้นเถียงนาครับเบิ่งแต่เถียงนาเขาโลดครับอย่างดีเลยครับดีกว่าเรือนผมอีก
อันนั้นเลยครับอันนั้นแม่นหยังหั่น
ครับผม โอ้งามแฮงครับนี่ เขาเจ้าเฮ็ดเพียงกันปั๊บเลยครับนี่กำลังสิถอกกำลังสิสอดบ้านเราเอิ้นถอกเนาะนี่เนาะ วางไหนฮึ ถอกอะเนาะบ้านเราเอิ้นถอกเนาะ
ครับครับ
นี่กำลังสอด งามเนาะครับนี่เพียงกันปั๊บเลย
เพิ่น ก็มียาอันใส่ยาฆ่าหญ้าอยู่เด้
แม่นบ่
นำคันแท่น้อยๆเพิ่นก็มีอยู่
สิมีแม่นยาฆ่าหญ้าบ่ฮึ
ใส่
สิแม่นเนาะหญ้ามันตายเนาะไปเบิ่งเดี๋ยวย่างไปเบิ่งครับ
ใส่อยู่ บ่ใส่ก็ได้ก็ใส่คือกันอยู่
ครับ โอ้ตัวเฮ็ดดีแฮงเด้อเดี๋ยวไปเบิ่งอัน หม้องเขาเจ้าผันน้ำเขานี่ๆๆครับมาเจอพอดีเลย นี่ครับ นี่ครับเป็นเหมือนน้ำประปานี่ครับเป็นวาล์วน้ำแค่นี้ครับ
โอ้ระวังเด้อ
นี่ครับ โอ้แต่ว่าอยู่ข้างในมีกุ้งมันตัวแดงๆเต็มเลย นั่นๆๆกุ้งอิหยังวะเนี่ยเฮีย นั่นๆ
โอ้
นะครับ กุ้งอิหยังวะ
โอ้กุ้งวะ
ตัวแดงไหม ปึ๊บ
โอ้บ่ทันวะบ่ทันวะ
นี่แหละครับพี่น้องว่าจะมีน้ำอยู่ไสก็มีความอุดมสมบูรณ์โอ้อันนี้เป็นหอยเชอรี่เด้อนี่เด้อ เนาะ
โอ้ยสลีสลี
มีเชอรี่คือกันเด้อครับบ้านเขาเจ้าก็ได้ครับ โอ้พุ่นน่ะเต็มเลยครับพุ่น
ตายเบิดแล้วเขา
ยังอยู่นี่ครับ นั่นตัวหนึ่งครับ เอาเราบ่พอเก็บไปใส่ตำบักหุ่งได้บ่
ตัวน้อย
ไปก้อยเอ้าตัวน้อยก็สิบ่แก่ได้อยู่บ่
น้อยใส่หลายบ่
เออ เก็บตื่มกันไปสิบ่ได้หลายอยู่บ่ เอาบ่ ไปก้อยไหม
บ่พอกระทบ
โอ้หอยเชอรี่ก็มีคือกันครับเนี่ยครับนี่เขาเจ้าเฮ็ดส่ำนี้แหละครับนี่น้ำนี่ น้ำเขาเจ้าสิมันเป็น เหมือนน้ำประปานี่แหม ครับเขาเจ้าก็สิเป็นเฮ็ดเป็นช่องหม้องนี้เนาะแล้วก็ปล่อยมันไหลเข้าไปพันเข้าไปในนา เขาเจ้าบ่ใส่หลายเดะครับน้ำ
ปล่อยหน่อย
นี่นะ เนี่ยแห้งๆนี่แต่ว่าเบิ่งเขาโลดครับนี่บักอย่างงามเลยนี่ครับแตกกอดีขนาดครับครับพี่น้องโอ้เบิ่งครับ
หญ้าก็บ่มี
เรียงกันงามแฮงครับ เนี่ยเขาเจ้าสิตอนช่วงนี้นะเขาเจ้าสิเอาทดน้ำออกครับนี่ ให้มันแห้งครับ แต่หลักการมันน่าสิให้ต้นเขามันแข็งแรงแม่นบ่ล่ะครับ แล้วยามก็เอาปุ๋ยเอาหยังใส่แล้วก็เอาน้ำใส่มันสิ แล้วมันจะได้กินปุ๋ยกินอิหยังเต็มที่อะครับ
มันคือหยังครับหลักการมัน
คือในความคิดของผมนะครับ คือเอา ออกไปเอาน้ำออก
ปลาคอนปะนี่ทำ
เพื่อที่จะให้ ต้นเขาแข็งแรง
is ปลาคอน
ในความคิดนะครับโอ้แต่ว่าต้นเรียงกันงามแรงเนาะแปลงนี้โอ้เฮ็ดงามแรงครับ
งามงาม
นี่ครับหม้องที่เขาเจ้าสิผันน้ำเขาครับ
คือแบบ บ่มีหญ้าเลยข้างใน
นี่ขอนอยู่
หญ้าบ่มีเลย
เขียดก็หลายเด้อครับเด้อเขียดโอ้พู้นน่ะเขียดอีโม่ครับ
อันนี้ห้อยหยังน้อนี่น้อ
ห้อยเต่าห้อยเต่า ห้อยเต่ามึง
เต่าบ่
เนาะเพราะว่า
ลักษณะ
รอยเท้ามันจะลึกนะครับเพราะว่าตัวเต่านี่น้ำหนักมันสิหลายบ่ล่ะมันกดมันมีความลึกถ้าเป็นรอยหนูมันสิเป็น มันก็ต้องมีรอยตีนสามงามเนาะแล่นไปอันนี้เต่าแน่นอน
อันนี้ปูได้เนาะเนาะแม่นบ่นี่
ใช่ครับ
หูปูได้เนาะ
อาจสิแม่นเด้อครับ บ่ รูหยังน้อมีปูบ่แต่บ่เคยเห็นนะปู
กบน้อยวะนี่แม่มันคือหลายแท้
ญี่ปุ่น เขียดอีโม่เขียดอีโม่
บ่
ครับ เนี่ย
โอ้
ฮวก ฮวกเขียดโม่ครับนี่เห็นบ่ครับนี่
แม่นบ่ครับผม
แม่นๆนี่
โอ้
ฮวก เขียดโม่
เออเข้าท่าเข้าท่า
ฮวกเขียดโม่อยู่นี่
ยังเป็นฮวกอยู่ตัวหั่น
ฮวกเขียดโม่นี่
อ๋อยังเป็นฮวกอยู่
เขียดบ่น่าคบดอกซุมนี้เป็นเชื่อถือบ่ได้
มันเป็นจั่งใดครับ
ขี้คุย
โอ้มันโม่เนาะ
เขียดโม่
เออ
ว่ากันไปครับ
ไปแน่แน่จักหน่อยล่ะ
โอ้แต่ว่าแปลงนี้งามแรงครับอยากให้เห็นความสวยงามครับแน่นเอียดเลยครับนี่กอบักใหญ่ครับ
งามงาม
บ้านเราคันเฮ็ดได้จั่งซี้ก็ดีคือกันครับแต่ว่าน้ำนี่
แต่ว่าก็อยากรู้อยู่ว่าเขาเจ้าจัดสรรตรงหญ้าตรงนี้จั่งใด ดี
เอ้ามันขึ้นผมคิดว่าคันเขาขึ้นทึบมันก็น่าสิกลบมันขึ้นหญ้าขึ้นไปได้
พอดีเลยพอดีแบบ
งามงามแต่ว่าเราคือว่าล่ะเราต้องระบบน้ำเราต้อง มันต้องควบคุมน้ำได้เนาะ นี่เขาเจ้าสิใช้นี่แหละครับมีท่ออันเดียว เจ้ามาแล่นครับ ออกกำลังกายยามมื้อเช้า
ดีครับ ดีครับครับผม
งามงามโอ้สะออนครับนี่ สะออนแรงครับ
อยากมาเป็นลูกเขยเพิ่นบ่
ฮ้วย บ่อยากว่าอยู่แหล้ว นาก็หลายเอาอยู่นั่นแหล้ว ครับ โอเคครับ